นี่ครับ อันนี้ดินสอที่ผมทำเองครับ ผมทำเสร็จแล้วครับ ผมแจกครับ ใครอยากได้ครับ เม้นมา ดินสอหน้าหมีครับ แหม กติกาครับไปดูในท้ายคลิปครับผมบอกไว้แล้ว เป็นแกนได้แป๊บ ไง อ่ายังเท่อะเป็นแกน ยังแจ๋วครับ เป็นดินสออลูมิเนียมครับ อยากได้เม้นมา แจกฟรี ไอ้หน้าหมี นี่ครับ ผมจะเปลี่ยนดินสอ ดินสอพลาสติกเป็นดินสออลูมิเนียม อลูมิเนียมอลูมิเนียมทำครับ มันน่าจะสวยดีครับ อยากทำครับ
ผมแจก
อืม
แจกของขวัญปีใหม่
แจกกันเนาะ อันนี้ทำแล้วแจกดีกว่าครับ เดี๋ยวผมแจกเลย ทำเสร็จเดี๋ยวแจกเลย
เม้นถูกใจแจกเลย
ใครเม้นมาอยากได้ดินสอนี่เพราะอะไร เดี๋ยวแจกเลยครับ เดี๋ยวอีกทีครับท้ายคลิปนะครับ นะ ไป ทำมันก่อนดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา บางอันไหนบางอันนี้ก็บางอันนู้น เจ้าหาหนู
เดี๋ยวหาหนู
นี่เป็นตูดดินสอนี่เป็นหัวดินสอ
มองแล้วมองอีกเนี่ย แค่มันมันยังไม่รู้จักเลยไปบอกน้องว่า
เออ
เอ๊ะยังพ่อในพีนี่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  นี่ฉลาด
เอาฝาใช่ไหมเอาแป๊บนึง
ดอกไอ้เท่ เราจะปาดนี่มันต้องเป็นน็อตหกเหลี่ยมใช่ไหม
มันมันมันเจาะมันเจาะแล้วมันเป๋ไปหน่อยนึงครับไม่สวยเลยเดี๋ยวทำใหม่ครับ
แปดสิบบาท
เอาใส่กว่านี้
ไหนไอ้เหี้ย ยาก็เปิดร้อย
อืม
ตังค์มีร้อยแปดสิบบาทหมดเลย ไม่ออกไอ้สัตว์
นี่ครับเสร็จแล้วครับดินสอครับ สวยไหม แน่เกี่ยวครับดินสอ เดี๋ยว อย่างนี้ก็สวยนะเดี๋ยวทำปอกก็หน่อยครับปอกดินสอ อันนี้ผมทำผมแจกนะครับ ผมแจก ใครอยากได้ครับ กติกาครับง่ายๆเลย เม้นมาเม้นคำว่า หน้าหมีแล้วกันครับหน้าหมี เม้นไหน มีคนกดไลค์เยอะสุดผมแจกคนนั้นครับอืม
น้ำ
อย่างไอเดีย เอาเป็นว่า
ยาเหี้ย
วันที่
มีนั่นแหละ
ปิด
ฮะ
ปิดร่วมสนุกวันที่เจ็ดมกราครับ วันที่เจ็ดมกรานะครับประมาณ สี่ทุ่มเดี๋ยวผมจะประกาศผลครับว่าคนไหนได้นะครับใครอยากได้ครับ เม้นมาครับดินสอครับคำว่า หน้าหมีครับ ดินสอหน้าหมีครับเออเม้นมาว่าดินสอหน้าหมีครับ คนไหนเม้นแล้วมีคนกดไลค์เยอะสุดผมแจกดินสอครับเป็นไงแจกเลยครับให้ฟรีๆเลยแจกฟรีๆครับนะร่วมสนุกกันได้ครับให้หน้าหมีสวยมาก โอ้ย ทั้งสวยอ่ะนะหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกเลยบ้างดินสอเนี่ยดินสอวิเนียมครับ